สวัสดีครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน มาพ้อกันกับช่องฝันยังไม่เป็นจริงคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ได้ต้มไก่ใส่ผักกาดพี่น้องแซ่บๆนำกันมากินเพื่ออยู่พี่น้องเอ้ย ก่อนสิลงมือก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามหน่อยเด้อ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งนำพี่น้องมามาบ่ไรใหญ่ห่าง กินหม่องเก่าหม่องเดิมนี่แหละนี่ข้าวพี่น้อง คนเดียวคือเก่า บ่ไรใหญ่ห่างมามาหิวแล้ว หม่องเก่าหม่องเดิมนี่แหละหลังโรงงาน คำใหญ่หักมันจำเป๊ะ พวงไข่เนาะ พวกไข่มัน มามา ซดน้ำก่อน เสียดายบ่มีแจ่วพี่น้อง ต้มใส่ผักกาดแซ่บคือกัน ไข่ยังอยู่ในท้องเลยพี่น้อง พุ่นเนาะ คักบ่ ลักษณะคล้ายๆไข่หนัง เป็นไข่หนัง คักแซ่บ
ต้มเอง
ต้มไก่ต้มเอง ใส่ผักกาด พวกไข่ คำใหญ่ๆแซ่บ
กินน่าอร่อยอ่ะ กินน่าอร่อย
ครับ อร่อยมากเลยแหละ ไข่มันหลายๆแต่ว่ามันแตกเบิดพี่น้อง
ครอบครัวครับ
เสียดายบ่มีแจ่ว
ไป
ข้าวหลาย มาแล้วมาแล้ว
ที่ไหนไม่ไปที่ไหนไม่ไปคนเมือง
มีก้อนเลือดนำ ซื้อมาแล้วก็เชือดเป็นโตพี่น้องต้ม คัก
หยุดตั้ง
ต้มเอง
วัน วันทุกวันทุก2 วันใช่ไหม หยุดวันที่
ยอด
หยุดงานวันที่3หยุด12 วัน มันไม่มีงาน ให้
อันนี้น่องไก่มันเป็นน่องงัวนะน่องไก่ น่องมัน
ไม่มีงาน เออแต่ไม่มีงานก็ไม่หยุดแล้วไม่มีงานก็เลยหยุด ไปเที่ยวก่อสร้างไม่ไป ไม่ไปนานแล้วไม่ไป อยากไป ไปไม่เยอะนะ
ต้มเองแซ่บเองพี่น้องเลยคัก ก้อนเลือด
กินอะไร กินอะไรข้าวบนปะ
วันนี้ ทำพรุ่งนี้มีข้าวกิน
อ่ะแล้วเนี่ยทำไมไม่แกะในนี้
จริงๆมันน่ากินแล้ว กินแล้วกินเลย
จางจางวะ เออเดี๋ยวพอหนึ่งเราก็ไม่กินก็เอาไป ไปขอเป็นเงี้ย เออไป
โอ้น้ำนัวนัว
งานเสร็จยังครับเสร็จแล้ว ไม่ว่างไม่ได้บ้าน
มีเด็กที่เรียนอยู่
อ๋อ
บ้านไปอยู่มันเดือนกว่า
ทำอะไรที่บ้านปวดขา
ไม่ดีไป
ข้างไหนข้างในข้างนอก
ตรงนี้
ตรงนี้ฝั่งวัดฝั่งไหน ไม่ฝั่งที่เสียเลย
ไม่ผ่าน
ตรงสระเหรอ ตอนนี้ก็เป็นวัดไง เขาเรียก
ตาม
น้ำนัวคัก
นอนหลังอย่างเลย หลังเดียว
ครับ
นี่ที่จะเป็น
หัวไก่
ไม่ไปที่มาเหรอ
ตรงโค้งนี่นะอยู่บ้าน ไม่เอาเลย
บ้านเยอะกว่านี้
ในเมือง ในเมืองเป็นบ้าน
ครับ
บ้าน เขาโค้ง
อ๋อ มันเป็นก็เป็น ไม้
ตีนไก่
เขาเนื้อเรื่องเขาอะไร กล้ามมาแล้วมาเจอกันดีกว่า
ไม่รู้ เขาอะไรไม่รู้
โอ้ เบิดพี่น้อง เกลี้ยงแต๊บ อิ่ม ข้าวเหลือหลายเติบ กินบ่เบิดข้าว เอาพี่น้อง อิ่มหนำสำราญ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อ สิ่งที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ แจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ละ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สบายดี